มาเดวบอเริ่มวัาไปอะบอลเนี่ยไปอยุดรวมเราไปเหตบนาจะหักโค้งดอานในเมาเมวบอลลูนขว้ามาเดาอย่างบอกูยังนาด้านเบสเบสบอกเวลาบุรุษเกจี้เอสซอบอูจีคลับบอลบอลบอบอลบอลทั้งจิตทั้งจิตเขาเช็คได้ไหมครับไม่ไดนี่เอา